นี่กุหลาบดำเป็นมวยฝีมือเฉย เกิดอะไรขึ้น ไฟต์ที่แล้วไปสตูลเป็นมวยเข่า วันนี้มาเป็นมวยฝีมือเลย อาจารย์สมพรต้องเข้ามาแล้วแหละครับผม นี่รับอาชีพมาได้เลยเนี่ยอาจารย์ เท่าไหร่ครับอาชีพ สี่แสน
สี่หมื่น
อ่าอาชีพสี่หมื่นอ่ะถามถามอาจารย์สมพรกันแล้วกันวันนี้เป็นไงบ้างครับฟอร์มของกุหลาบดำ
ก็ชกได้ตามแผนนะครับแต่ก็มีเสียวๆช่วงปลาย
ตามแผนเลย อืมอืมอืมจังหวะ จังหวะซ้ายตรงมุมนั้นนี่พี่พรคิดว่าควรนับไหมครับ ในมุมส่วนตัว
ๆมันจริง ๆ เขาเสียหลักด้วย นับก็ได้ไม่นับก็ได้
ครับ อืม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 
ก้นก้นมันจ้ำเบ้าไง
ครับ ครับแต่ว่าพอเกมโดยรวมภาพมันเป็นเป็นของเราก็เลยไม่มีอะไรต้องพูดถึงเนาะ
ใช่ครับใช่
อ่ะพูดถึงเขียวหน่อยโอ้โหวันนี้เป็นมวยฝีมือเลย
ครับผม ครับ
แฟนมวยนี่ถล่มคอมเมนต์ชื่นชมเราเต็มไปหมดเลยพูดอะไรกับแฟนมวยก่อนเลย
ก็ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณแฟนมวยนะครับ แล้วก็เซียนมวยทุกท่านนะครับ ที่รายการใหญ่อย่างนี้แล้วก็มองเห็นผมกุหลาบดำนะครับ ได้มาชกคู่เอกรายการใหญ่ครับ ก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งครับ ไฟต์นี้ก็ตั้งใจซ้อมครับ เพื่อเรียกศรัทธาตัวเองกลับมาครับ
หมัดของก้องไกลและศอกก้องไกลนี่หนักไหมน้อง
หนักครับหนักครับ น้องเขาถือว่าออกอาวุธคือว่าใช้ได้เลยครับ
เกมเกมอยู่ในช่วงไหนครับที่เรามั่นใจว่าวันนี้เป็นของเราแน่
ยกสี่ครับ ยกสี่เพราะว่าเราคือเราทำได้ครับ
สี่
เราคิดได้เราทำได้ครับ
จังหวะกระตุกเหลี่ยมจังหวะใช้เหลี่ยม
ใช่ครับ
เกิดอะไรขึ้นครับอยู่ๆเป็นมวยฝีมือเฉยเลย
ก็ท่านสจเปียกบอกครับว่าถ้าอยากจะยึดอาชีพนักมวยนะครับ ก็ต้องมีความคิดเป็นของตัวเองครับ กล้าทำครับ กล้าคิดกล้าทำครับ
อืมก็เห็นชัดเจนไฟต์ที่แล้วเปลี่ยนเป็นมวยเข่า
ใช่ครับ
ไฟต์นี้มาเป็นมวยฝีมือด้วย
ครับ
แล้วก็หมัดก็ยังคงมีเหมือนเดิม
ใช่ครับ
ตอนนี้วางเป้าหมายไงบ้างครับรู้สึกว่าร่างกายแล้วก็ฟอร์มการชกเนี่ยกลับมาแล้วความมั่นอกมั่นใจก็ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วตอนนี้
ตอนนี้ก็ ตอนนี้ร่างกายผมเริ่มเข้าที่แล้วครับ เพราะว่าผมได้หายใจมาสองไฟต์แล้ว แล้วก็ไฟต์นี้รู้สึกว่าต่อยห้ายกก็ ยังถือว่ายังไม่หมดเท่าไหร่ครับ ถือว่ายังก็ร่างกายก็ดีอะครับ ไฟต์ต่อไปผมมองว่าต้องดีกว่านี้แน่นอนครับ
ในใจมีไหมครับว่าจะเจอกับใครอยากเจอกับใคร
ก็แล้วแต่โปรโมเตอร์ครับ แล้วแต่ป่าชุนครับ
ล่าสุดเราแพ้ใครมา
ล่าสุดแพ้เพชรมณีครับ
อ่าเพชรมณีน่าจะชกไม่ได้ ก่อนหน้าเพชรมณีอะครับ
ก่อนหน้าเพชรมณีก็ยอดเหล็กเพชรครับ
อืมโอ้ยยอดเหล็กเพชรก็ชนะนี่เฮ้ยพลาดพลาดเออพลาดโอ้ยยอดเหล็กเพชรสภาพสภาพก็ตอนนี้ไม่ได้เนอะเมื่อกี้มีมีคอมเมนต์นิดนึงบอกว่าแสงมณีชั่วโมงนี้ถูกคู่เลยเรามองไง
แพ้แพ้แพ้ครับ ก็อยู่ที่ป่าชุนครับว่าว่าผมจะถึงแสงมณีหรือเปล่าครับ ว่าจะต่อยได้หรือเปล่าครับ แล้วแต่โปรโมเตอร์เลยครับ
อ่ะสุดท้ายครับฝากอะไรถึงแฟนมวย
ก็ขอบคุณครับ ขอบคุณพี่น้องแฟนมวยนะครับ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยครับ คือท่านสจเปียกนะครับ แล้วก็ท่านสสชดาไทยเศรษฐ์นะครับ ที่ให้การสนับสนุนผมนะครับ ไฟต์นี้ผมก็นำชัยชนะกลับอุทัยได้แล้วครับลูกพี่
ครับผมยินดีด้วยครับน้องครับยินดีด้วยครับกุหลาบดำสอจอเปี๊ยกอุทัยครับโอ้โหสุดยอดมากวันนี้
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เฮ้ย ทีมงานถ่ายรูปก่อนเร็วเดี๋ยวก่อนมอง.